โอ้ยทุกคนสวัสดีจากเมื่อวานได้ดูไหมดวลเพลงทุกคน ที่ครูสลากรรมการให้แชมป์สามสมัยได้ไปต่อ แล้วก็บอกว่าพูดไปบ้างแล้วเนาะเมื่อเช้าใช่ไหมทุกคนแต่บางคนอาจจะยังไม่ได้ดูมาอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ว่าจะไม่อัดก่อนทุกคนจ๋าเก็บบรรยากาศสวยๆความเจริญแล้วก็ธรรมชาติวัฒนธรรม ดูสิทุกคนจ๋า ครูสลาบอกว่าดูองค์รวมเออองค์รวมทำงานขึ้นมาเชียวต่อมองค์รวมทำงานนี่ ดอกสโหน่เต็มเลยทุกคนดูสิ แต่วันที่น้องต้นข้าวร้องพลาดน่ะ เสียดายเนาะถ้าเกิดองค์รวม ต่อมของครูสลาทำงานก็ดีสิ นะเดี๋ยวจะเมาส์เรื่องนี้ต่อทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ เออตัวนี้พวก เอฟ ซี ยู เอฟ โอ ตัวที่แบบไม่น่ารักอ่ะที่ชอบเพลงน้องต้นข้าวนะอีสายันน่ะ มึงไปยังมึงออกไปจากช่องนี้แล้วยังไม่ต้องมาตามช่องกูนะ เออถ้ามึงไม่รักชาติ มึงไม่ห่วงใยประเทศชาติมึงก็ออกไป ไม่ต้องมาเม้นสกปรกขยะ ควาย นะ ช่องกูส่งเสริมคนดี เออแต่สมองห้ามกลวงอีสัตว์ ร้องเพลงฟังเพลงน้องต้นข้าวชอบน้องต้นข้าว เอฟ ซี ต้องมีคุณภาพอีสัตว์นี่แหละถึงจะของจริงไม่ใช่มาตามน้องต้นข้าวแต่ทำตัวไร้สาระสมองกลวง สำนึกรักชาติไม่มีสัตว์ แหมมาดิ้นอีห่ามึงฟังเพลงน้องต้นข้าวสยามเมืองยิ้มเวลาน้องเขาร้องอ่ะ ฮะมึงไม่ร้อนบ้างเหรอ ฮะ สัตว์ กูพยายามส่งเสริมให้คนมีสำนึก พูดสิ่งดีๆ เออคิดดีๆทำดี ช่องนี้ มึงอาจจะมองว่าเออเป็นประโยชน์มึงมาได้รับรู้เรื่องน้องต้นข้าวอย่างงู้นอย่างนี้แต่มันก็ต้องมีประโยชน์กับประเทศชาติบ้างถูกไหมควายออกไปเลยนะ เออทำมาดิ้นแหม หาว่ากูพูดเรื่องการเมืองอีสัตว์มึงไม่เห็นหรือไงประเทศชาติเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างควายมึงไปอยู่เขมรเลยไป หาลาก สวยไหมทุกคนจริงๆเมื่อกี้มีนกอะทุกคนคล้ายๆนกฟลามิงโก้นกปากห่างผสมกันน่ะจะเป็นแบบแนวแบบปีกสีชมพูสวยมากถ่ายไม่ทันทุกคนแล้วก็จะมีวิวน้องต้นข้าวนะฮะเดี๋ยวมาเมาส์หาเรื่องกรณีครูสลาเห็นกับตาเลยมีคนแชร์มาเรื่องตอนที่ให้คะแนนแชมป์ร้องผิดอะฮะอันนี้แบบสะกิดใจเหมือนกันเนาะ เออว่ะเห็นกับตาว่ะปกติเราจะไม่มีใครแชร์มาให้ดูนะ เลิศนะ อ่ามากูติดใจเรื่องนี้มากมันมีเม้นต์นะอีสายันมึงออกไปแล้วยัง เออ ช่องของกูกูบอกแล้วไงกูมีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรก็ได้ที่สร้างสรรค์ส่งเสริมคนดี มึงจะมาห้ามกูได้ยังไงมึงอยู่เขมรเดี๋ยวนี้แล้วก็ไม่ต้องมาตามน้องต้นข้าวให้เป็นอัปมงคลนะ น้องต้นข้าวจะต้องมี เอฟ ซี ที่มีคุณภาพ รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สัตว์ บ้านเมืองกำลังจะโดนขายชาติกันอยู่แล้วมึงเห็นไหม กูก็พยายามสอดแทรกข้อคิดไงมึงจะได้ไม่โง่ไง เออแฟนคลับของน้องต้นข้าวต้องมีคุณภาพฉลาด เออเข้าใจไหมรู้ทันนักการเมืองอีควาย อุ้ยธรรมชาติ เคยบอกแล้วนะว่าช่องนี้มาดูได้เฉยๆอย่ามาเม้นโง่ๆให้ด่านะฮะเรื่องชาติบ้านเมืองสำคัญเป็นสิทธิ์ของกูมึงจะมาห้ามได้ยังไง หืมและที่สำคัญคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็รักและห่วงใยประเทศชาติส่งเสริมคนดีกันทั้งนั้น ไฟไหม้ทุกคนดูสิ เห็นไหม ไฟไหม้อ่ะ นี่ฮะ เออ ถ้าเกิดโง่นะบางคนนะไม่ได้ว่าทุกคนมันจะมีคนครึ่งคนนะฮะทุกคนที่เราจะต้องติงมัน ถ้ามันยังไม่ออกไปจากช่องนี้นะ มันได้ยินมันจะได้คิดได้หรือมึงฟังเฉยๆไม่ต้องใช้สมองก็ได้มาฟังเพลินๆนะ เออ ก็อยู่เฉยๆไม่ต้องมาเม้นโง่ๆอ้ายดูสวยจังเลยทุกคนดูสิ สวยมากทุกคน นะเมื่อกี้วิวทิวทัศน์น้องต้นข้าวเต็มไปหมดเลยมีนกสวยๆจะถ่ายไม่ทันไงกลัวมือถือจะร่วงไปอีกนะฮะ เพิ่งเปลี่ยนเครื่องมาไม่นานแล้วจะมาร่วงอีกไม่ได้นะจ๊ะเธอ อยากให้เห็นภาพนกสวยๆแล้วก็น้องต้นข้าวเขียวๆนกเยอะมากบางทีจังหวะเราถ่ายไม่ทันทุกคน โอเคเนาะ ตามส่งเสริมกันต่อทุกคนจ้ะช่องนี้ก็จะตามพูดถึงน้องต้นข้าวตลอด แต่ก็จะสอดแทรกข้อคิดนะฮะเพื่อชาติบ้านเมืองด้วยฮะ เอออย่ามาไร้สาระไปวันๆ ขอบคุณทุกเม้นต์ดีๆนะคะที่ให้กำลังใจน้องต้นข้าวแล้วก็ช่องนี้ด้วยก็จะขอบคุณทำคลิปตอบแทนไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะพูดเรื่องครูสลาซะหน่อยนิดๆหน่อยๆทุกคนอย่า มาถึงเรื่องนี้แล้วมันมันเขาเรียกว่าอะไรนะ คาใจไง นะโอเคเนาะ พูดถึงอีกคนที่มันมาเม้นนะฮะ นะมึงจะไปตามช่องอีพวกคนขายชาติช่องเขมรมึงก็ไปนะฮะเออนะมึงอย่ามาทำความอัปมงคลกับช่องของกู แล้วก็น้องต้นข้าวก็เป็นคนดีฮะ สัตว์อย่าให้มีคนที่ขายชาติ นะฮะชังชาติมาติดตามน้องอีกเลยมึงไปไหนก็ไปฮะ นะไปอยู่ประเทศของมึงไปอยู่ในที่ที่มึงชอบที่ชอบที่ชอบ โอเคไหม เออกูว่าจะพูดเรื่องครูสลาตั้งแต่ ต้นๆมา ก็เลยฉวยโอกาสพูดซะเลย แหม ทำเป็นดิ้นรับไม่ได้สัตว์ มึงอย่าทำเป็นบันเทิงเขาโลกีสมองกลวงและประเทศชาติจะขายจะเสียจะอะไรไปมึงทำเป็นไม่สนใจอะไรเงี้ยหรอ กูก็ไม่ได้พูดทุกคลิปอยู่แล้วสัตว์ ทำเป็นดิ้นจะไม่ให้กูพูดห่าลากมึงยังอยู่ไหมมึงออกไปเลยนะไสหัวไปเลยนะ ขอขอคลิปนี้สักหน่อยนะทุกคนนะพูดไปก็แบบอารมณ์เสีย คนแบบนี้มึงไม่สมควรจะมาอยู่ให้รกแผ่นดินอีสัตว์ไม่มีประโยชน์และมึงยังทำให้ประเทศชาติเนี่ยนะครับ เสื่อมเสียไปด้วยสัตว์ เออคนไทยก็ต้องมีแต่คนคุณภาพบ้างสิ โอ้ยรังนกกระจาบทุกคนดูสิ ใกล้บ้านคนมันก็มาทำเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนจ๋า